จะดีแค่ไหน ถ้าวันนี้เกษตรกรจะมีตัวช่วยที่ดีในการทำการเกษตร พลิกชีวิต ปลดหนี้ หายจน เพิ่มผลผลิต เอ็กซ์ตร้า สารเพิ่มประสิทธิภาพของพืช ใช้สำหรับฉีดพ่นทางใบ ปลอดภัย ไร้สารพิษ เอ็กซ์ตร้า มีกรดอะมิโนที่มีส่วนประกอบสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชมากถึง 24 ชนิด เอ็กซ์ตร้า ซึมไวภายใน 2 วินาที ทำงานไว พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์ สามารถผลิตอาหารให้กับพืชได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
โอ้มั่นใจครับเอ็กตาพัทนี่ดีอีหลีครับ เพราะว่า ใส่มาเพิ่งได้ใส่ปีนี้แหละครับ มันเลยรู้ผลว่า หลังจากใส่แล้วมันได้ตันขึ้นไปแล้วนะครับ ได้1 ตันต่อไร่
ดีอยู่แต่ว่ามันดีต่อไปเก็บกูเทียเคยได้เข่งหนึ่งจังซี่นะมันได้สองเข่งสามเข่งเป็นซั่นนะไข่อยู่ต่อไปว่ามันทบเครื่องพุ่นละผมก็ว่ามัน สุดยอดแล้วต่อไปนี่
ถ้าใช้ตัวของเอ็กตร้าพัทจะหมดแค่ 600 บาท แต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมี 10 กระสอบจะหมดอยู่ที่ 8,000 บาทค่ะ มั่นใจในฮอร์โมนเอ็กตร้าพัทขนาดไหนนะคะ ถ้าคะแนนเต็ม 10 นี้คือเราให้ 10 เลยค่ะ
ฉายปีนี้ได้เงินแสนกว่าๆครับ130,000 140,000นี่แหละครับ ปีต่อๆไปบ่ครับใส่ครับใส่แน่นอนครับ <laughs> ของดีจั่งซี้บ่ใส่ก็บ่ได้แล้วนะ <laughs>
ไม่ว่าจะรุ่นไหนๆ ต่างมั่นใจ วัยรุ่นก็ใช้ รุ่นใหญ่ก็ชอบ อะมิโน เอ็กซ์ตร้าพลัส ปลอดภัย ไร้สารพิษ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม